หนึ่งสอง
ปังกอกขนมปังกอกขนมปังกรอบ
ยืดออกหน่อยยืดหลังหน่อยเออ
ขนมปังกรอบขนม
เมื่อกี้ถ่ายยัง
ถ่ายนะ
เอาเข้ามาแทรกไปเดี๋ยว
ถ่ายไม่เป็นไร
บุ้งจะโชว์อะไรสักอย่าง
เอามาถ่ายเงียบกัน ยิงจรวดอย่างที่อีสอนยิงจรวดเพราะว่ามันจะทำให้เรา
เป็นขอบคุณทุกคนและทุกใจ
อุ้ย เอียงหัวปู
มันจะเกินไอ้ตัวเจ็ดตัวตอน
น้ำหนักมัน
รอบสามนะ
อีกรอบนึง
เกิน ไป
เมื่อยนิ้วยัง
เอาขึ้นไป
เมื่อยไปเมื่อยตายไปตาย
เออเอามันสุดๆเลย
วางนิ้วให้ถูกต้อง เช็คอ่ะ วางนิ้วมือซ้ายให้ถูกต้อง
You boy fix stand B R A U.
ดึงดึงดึง โอ้โอ้ ดึงหน่อยดึงหน่อย
I am Visco Kampa into hay.
เออ
ไม่มีตึงตึงนี้ไม่มีนะอันสุดท้ายไม่มี
ตึงแถม
ทำให้ได้สองรอบต่อกัน จริงๆมันหกรอบเลยนะของจริงนะ
เอาซ้อมขนมปังกรอบแล้วกัน ขนมปังกรอบกดยังไง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดกระดิ่ง
แถวหนึ่ง
ระวังนะระวัง
มาอีกแล้ว
บุ๊งหนึ่งบุ๊งสอง
หนึ่งเรียกองสอง
บุ๊ง
ไอโอสกัมปะ
สุดท้ายระวัง
เพียงพี่ซีริถอน
พี่สิริเขารู้กิตติศัพท์เขาไม่กล้ารับเป็นครูแล้วล่ะ
ได้
น่ากลัวมาก
สี่ห้า
พูดเหมือนซะไม่ใช่แม่บุงอะ
โอ้โห แม่ก็ยอเย็นไง แล้วเราซนจัดอ่ะ
เอาดูละวันพุธ2 ชั่วโมง
อ่า
บ่าย 3กับบ่าย 4 2 ชั่วโมง
บ่าย 3
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันเข้า5 ถึงทุ่ม
ไป
อ๋อแต่พุธนี้ทันพุธนี้ไม่ได้
หนึ่ง
พุธนี้ไม่มีเรียน
พุธนี้ไม่มีรับปริญญา
เอาเหรอ
เอาพุธนี้ก่อนนะเดี๋ยวจัดเวลา
เออ ทั้งอาทิตย์เลยไม่รับปริญญา
วันพุธบ่าย
เนาะ
3 โมง
เออโอเค
ถึง 5 โมง
พ่อ
ได้
ถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงมันจ้อยโทรมานะ
พอดีคนนี้เขาไป